ยังมีเทคนิคดีๆอีกมากมายเลยครับที่อาจารย์สุรศักดิ์จะมาแนะนำท่านครับเชิญรับชมกันครับ
เพราะฉะนั้นการตั้งคำถามให้ลงลึกไปเรื่อยๆทำอะไรอยู่ ถามคำถามเนี่ยถามง่ายๆแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวหยิบกระดาษขึ้นมานั่งเขียนเราจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำอะไรอยู่เนี่ย มันมีความหมายลึกกว่านั้นว่าไอ้คำว่าทำอะไรกันอยู่มันหมายถึงว่าแล้วต้องทำอะไรบ้าง สมมุติไล่ลำดับมาได้แล้ว10ข้อที่ผ่านมาทำไปแล้วกี่ข้อ หลังจากสำรวจให้รู้จริงๆแล้วเราจะรู้ว่า <laughs> ทำแค่ข้อเดียว แล้วเราก็จะรู้ต้นเหตุของความไม่สำเร็จไง อย่ามองแค่ว่าทำอะไรกันอยู่เป็นคำแค่ง่ายๆอย่างนั้นนะ ตัวที่สอง เฮ้ย ในเมื่อเราบอกเราจะทำ Giffarine เนี่ย แล้วประเมินดูด้วยความรู้ความสามารถของเราเนี่ย มันต้องใช้อะไรบ้าง ทำ Giffarine ให้สำเร็จต้องใช้อะไรบ้าง แน่นอนผมเคยบอกไว้ว่า เคล็ดลับอย่างหนึ่งในการทำธุรกิจเครือข่าย การแจ้งเกิดในการขยายงานหรือหาสมาชิกมักจะแจ้งเกิดกันแบบตัวต่อตัวเข้าใจตรงนี้ไหม เราไปคุยเริ่มต้นจากการหาผู้บริโภคเราพัฒนาจากผู้บริโภคให้กลายเป็นสมาชิก นะเป็นสมาชิกก็มีสองพวกพวกแรกมักจะเป็นสมาชิกที่ซื้อใช้ซะก่อน ผู้บริโภคทั่วๆไปหมายถึงว่าแกอย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่ต้องการสมัคร แกจะขายก็ว่ากันไปแล้วกันละกันอย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมมีคนกลัวแบบนี้มีไหม มีแบบที่สองเราสามารถชวนเขาเป็นสมาชิกได้ถ้าเขาเป็นสมาชิกได้โอกาสซื้อซ้ำจะมีสูงไหมสูงเราพัฒนาจากสมาชิกซื้อซ้ำธรรมดาให้กลายเป็นสมาชิกขยายงาน นี่ไง นั่นแสดงว่าผมบอกว่าการจะพัฒนาจากสมาชิกซื้อซ้ำธรรมดาให้กลายเป็นสมาชิกขยายงานนี่คือจุดเริ่มต้น ของการขยายงาน แต่เขาจะโตไหมไม่โต ยากมากที่จะเติบโตจากการคุยตัวต่อตัว ถ้าเราอยากให้ทีมงานเติบโตมันจะโตในห้องประชุม งงไหมเข้าใจไหม สรุปสมาชิกมักจะขยายงานแบบตัวต่อตัว แต่สมาชิกที่จะเติบโตได้มักจะเติบโตในห้อง ประชุมแปลว่าอะไรครับบรรยากาศในห้องประชุมการได้เห็นตัวอย่างการมาร่วมกิจกรรมต่างๆเนี่ยจะทำให้สมาชิกเติบโตได้ เข้าใจตรงนี้ไหมครับ นี่ผมไม่ได้บอกว่า ทุกคนจะต้องทำแบบนี้เหมือนกันบางคนเก่งที่จะบิ้วคนคนหนึ่งให้เติบโตได้นะครับอาจจะทำได้อย่างนั้นจริงๆแต่ส่วนใหญ่เรามักจะโตในห้องประชุมจริงไหม เรายอมรับไหมว่าบรรยากาศของอินทราก็ดีการประชุมประจำเดือนก็ดีมันมีส่วนช่วยทำให้เรามีกำลังที่จะสู้ต่อ กำลังถอยถอยถอยพอไปถึงฮึกฮึมฮึมเอาเว้ยเอาได้3 วัน แต่ก็ยังดีใช่ไหม นี่คือตัวอย่างอย่างหนึ่ง บางคนเนี่ยนะ หากไม่มีห้องประชุมตายไปแล้ว ตายไปแล้ว นี่คือเคล็ดลับอย่างหนึ่ง เมื่อเรารู้เลยว่าเคล็ดลับอย่างหนึ่งเขาบอกว่ามันสมาชิกตัวต่อตัวนั่นก็แปลว่าการคุยต่อต่อตัวเนี่ยเราจะต้องเป็นคนที่พูดจารู้เรื่อง คนที่พูดจารู้เรื่องไม่ได้แปลว่าพูดเก่งใช่ไม่ใช่ บางคนฟังเก่งก็กลายเป็นคนที่พูดจารู้เรื่องนั่นคือคุณสมบัติข้อที่หนึ่งละ ความรู้ความสามารถ เราต้องมีความรู้อะไรอีกเราก็ต้องมีรู้เนื้อหาที่จะเอาไปพูดรู้เรื่องอะไรบ้างอะ ถ้าจะไปหาผู้บริโภคก็ต้องรู้ผลิตภัณฑ์ ถ้าจะชวนเข้ามาขยายงานก็ต้องรู้แผนการตลาด ถ้าอยากให้เขาอยู่กับเรานานๆก็ต้องให้เขาเห็นอนาคตของบริษัท อย่างนี้เป็นต้นว่ามันมั่นคงนี่คือความรู้เรามียัง สิ่งที่จะต้องรู้ทั้งหมดมีอยู่10ข้อเรามีกี่ข้อแล้ว ทั้งหมดนี่คือปัจจัยแห่งความสำเร็จทั้งสิ้น กลับไปทบทวนดูแล้วเราจะรู้ว่าอ๋อ7 ปีที่ผ่านมาอยู่แค่โกเพราะอินดีตรงนี้เอง เราจะค้นพบงี้จริงๆหลังจากนั้นปั๊บ เราก็จะดูว่าความสามารถหมายถึงว่าเอาสิ่งที่รู้นั้นไปลงมือปฏิบัติ คนที่รู้เยอะแยะทำไม่ได้มีเยอะไหม เยอะเยอะ บางคนพูดได้มากกว่าสิ่งที่ทำใช่ไม่ใช่ เข้าใจไหมครับ ดังนั้นก็ต้องไปควบคู่กันไป นี่คือแนวทางที่บอกว่ามีความรู้และความสามารถอะไรบ้าง ไป list รายการดูแล้วจะรู้ว่าโอ้โหเรายังขาดอะไรเยอะแยะเลย ข้อที่3อะไรที่ขาดอยู่และควรรู้อีก หลังจากทบทวนทั้งหมดแล้วก็คิดว่าข้าก็หนึ่งในตองอูละ หากินเมืองไทยไม่ได้ต้องไปอยู่บันดาเล อยู่พม่าแล้วละแต่ก็ต้องกลับไปทบทวนว่าถ้าเราอยากจะโตกว่านี้ล่ะ เราอยากจะขึ้นตำแหน่งสูงกว่านี้ล่ะ เราจะต้องทำไงอีก เราก็ต้องมองว่าแค่จัดประชุมพาเขามาห้องประชุมอย่างเดียวคงไม่พอละ เพราะมีสมาชิกจำนวนหนึ่งอยากจะเห็นภาพของเราขึ้นมายืนข้างบน มาเป็นผู้ motivate มาเป็นคนพูดมาเป็นคนอธิบายต่อหน้าคนทั้งปวงโอ้โหคุณว่ามันง่ายไหม การพูดต่อหน้าชุมนุมชนนี่ยากง่ายไหม ไม่ง่าย จริงไหม ครั้งแรกของคนแต่ละคนที่ขึ้นมาบนนี้เนี่ย นะครับ น่ากลัวทั้งนั้น ใช่ไม่ใช่ ถูกเรียกขึ้นมากระทันหันบางคนวันนี้ต้องมีคนเป็นลมเป็นแล้ง จำ sales contest ได้ไหม ถามอย่างตอบอย่างหนึ่ง บางคนก็มีกิริยาท่าทางประหม่าไปต่างๆนานาบางคนมีครบล้วงแคะแกะเกาเขย่าโยก เข้าใจไหมเข้าใจไหม ล้วงบางคนล้วง อะไรไม่รู้เอาล้วงไม่รู้ทำไงล้วงกันแล้วไม่รู้จะเอาคือมือเนี่ยไม่รู้จะวางตรงไหน มีความรู้สึกว่าวันนี้กูไม่เอามือมาก็ดี <laughs> ไม่เอามาก็ดีวางไม่ถูก บางคนก็ล้วงผู้ชายมาสังเกตนะผู้ชายขึ้นเวทีชอบล้วงอะไร ล้วงกระเป๋าแปลก ไม่รู้จะล้วงทำไม บางคนระหว่างที่ยืนรอคนอื่นเขาพูดอยู่ล้วงไปก็นับนิ้วนับเสร็จนิ้วเกินเว้ย นิ้วเกิน แล้วแต่บางคนไม่เหมือนกันเอาละนี่คือความสามารถเราควรรู้อะไรอีก อะไรคือจุดบอด และอะไรคือจุดปกปิดไอ้นี่เป็นความหายนะอย่างหนึ่งของผู้นำ ถ้าคุณค้นตัวนี้ไม่เจอนี่ลำบากนะ และคุณเชื่อไหม ผู้นำในพวกเราหลายคนไม่เข้าใจข้อนี้ จุดบอดคืออะไรครับ จุดบอดคือจุดที่ตัวเราเองเนี่ย นะ ไม่รู้ว่ามันเป็น แต่ชาวบ้านร้านค้าร้านรวงเขารู้หมดว่าอีเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย พอพูดถึงอีตาคนนี้อ๋อ ทำใจ เข้าใจไหม เขารู้กันหมดว่าเราเป็นคนอย่างนี้แต่ตัวเองกลับ ไม่รู้ตัวเมื่อใดเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เรียกว่า จุดบอดคิดว่ามีไหม มี แล้วถ้าแก้ตรงนี้ไม่ได้เนี่ยลำบากนะ จุดปกปิดคืออะไร จุดปกปิดหมายถึงว่า เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเป็นปมด้อย ไม่อยากบอกให้ใครรู้ แล้วจริงๆก็ไม่มีใครรู้ มีเราเท่านั้นนะรู้ แต่พอรู้แบบนี้ในเมื่อตัวเองไม่อยากให้คนอื่นเขารู้ก็เลยระแวงกลัวว่าคนอื่นเขาจะรู้ เด็กกลุ่มหนึ่งนั่งคุยกันเพิ่งจะเรียนจบ บังเอิญแต่คนนี้มันตกซ้ำชั้น คุยกันเรื่องอื่นคุยได้สนุกสนานพอมีอีกคนหนึ่งมันยกตัวอย่างน้องกูตกซ้ำชั้นไอ้นี่บอกว่าอยู่ไม่ได้ต้องไปเที่ยวต้องไป เข้าห้องน้ำขึ้นมาละ ทั้งที่ไม่มีใครรู้ เขาบอกว่าจุดปกปิดมันจะทำให้คนเกิดอาการเกรี้ยวกราดอย่างไม่มีเหตุผล คำโบราณไทยเขามีอยู่คำหนึ่งอะไรนะ ที่ใครมาพูดอะไรแล้วหรือผ่านไปผ่านมาแล้วเกรี้ยวกราดอย่างไม่มีเหตุผลเขาเรียกว่าอะไรนะ กินปูน ร้อนท้องอีกคำหนึ่งคืออะไร วัวสันหลังวา เข้าใจไหม ใช่ไหม เนี่ยคือจุดปกปิด สองบุคลิกอันนี้เป็นจุดอ่อนทั้งสิ้นที่เราจะต้องแก้ไข ต่อมา เรามาถึงจุดอ่อนกับจุดแข็ง ไม่เกี่ยวข้องกับคนอื่นแต่เกี่ยวข้องกับตัวเองโดยตรง ที่จะเข้าไปแก้ปัญหา ไม่มีใครสมบูรณ์หรอก ผมก็มีจุดอ่อน มีไหมคุณคิดว่าอาจารย์สุศักดิ์มีจุดอ่อนไหม มี ผมบอกแล้วไงผมมีจุดอ่อนแต่ในขณะเดียวกันผมก็มีจุดแข็งจุดอ่อนผมคืออะไรผมเนี่ยสายตาไม่ดี ต้องกินแอลซีวิต แต่ส่วนใหญ่หลังจากกินอาชีวิตแล้วตามันก็ใส แต่ถ้ามาใดผมเห็นใครที่หน้าตาดีผมจะเริ่มมองไม่ค่อยเห็น จำไม่ได้ว่าเป็นใครจากจะลุกเป็นใครต้องคลำ คลำถึงจะรู้อ๋อเป็นคนนี้เอาคนนี้คนนี้คนนี้ อย่างเงี้ย ถ้าเรารู้จุดอ่อนของตัวเราเองเราจะได้ปรับปรุงตัว อ๋อเป็นคนคุยไม่เก่งนะเป็นคนที่อ่อนเรื่องนั้นเป็นคนอ่อนจุดแข็งคืออะไรครับสิ่งเหล่านี้จะช่วยนำเราไปนี่คือการวิเคราะห์ ที่เรามาดูว่าเราจะเห็นภาพเหล่านี้ให้ชัดๆเนี่ยฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะ เขามีวิธีการดู การจะสำรวจตัวเองให้เห็นว่าจุดอ่อนจุดแข็งจุดปกปิดหรือจุดอะไรของเราเป็นยังไงมันจะสามารถดูได้ นะครับเราจะเอาทั้งหมดเนี่ยมาวางแผนในการพัฒนาตนเองทีนี้เรามาดูนี่ครับ เราจะค้นได้ยังไงอะไรคือจุดอ่อนอะไรคือจุดแข็งในการทำธุรกิจหรือการทำงาน Giffarine ให้เกิดผลสำเร็จ มันมีตารางให้ดูง่ายๆ ผมพยายามทำเป็นตารางมาให้พวกเราเข้าใจง่ายๆนะ ตารางสี่เหลี่ยมนี้เอาแนวนอนก่อน แนวนอนเนี่ยเขาเรียกว่าเส้น ความจำเป็น หรือความสำคัญที่ตัวเราเองต้องมีในสิ่งนั้น ต้องเก่งในสิ่งนั้นมียิ่งมากยิ่งดี ไม่มีเลยก็ไม่ดี อันนี้คือความจำเป็นที่ต้องมีแนวนอน ส่วนแนวตั้งเนี่ย ผมเรียกมันว่านะครับ ระดับของความสามารถ ระดับว่ามีข้อนี้มีมากมีนะพูดเก่งเก่งระดับ10เต็ม10นี่เก่งไหม ถ้าเก่งระดับ1เต็ม10นี่เก่งไหม ไม่เก่งความรู้สินค้าทั้งหมด มันควรจะรู้อยู่50รายการรู้อยู่2รายการเก่งไหม ไม่เก่งมี50รายการที่ควรรู้แต่รู้ถึง46รายการเก่งไหมเก่งอย่างนี้เป็นต้นไอเนี้ยแนวตั้ง ซึ่งแน่นอนถ้ามีน้อยก็น้อยมีต่ำแล้วก็มีสูง วิธีการสำรวจให้ไปทำตารางอย่างนี้แล้วถามตัวเองทีละข้อ ถามเองว่าถ้าฉันจะอยู่ในตำแหน่ง Gold Star แล้วฉันจะขึ้น Paradise เนี่ย นะ ภายในกำหนดเวลา2ปีตามแผนเนี่ย มันจะต้องใช้ความสามารถอะไรบ้างพอหลังจากดูความจำเป็นปั๊บเขาจะให้เห็นบอกอย่างหนึ่งว่า ถ้าเมื่อใดค้นพบว่า ระดับความจำเป็นสำคัญต่องานในเรื่องนั้นๆต้องใช้ถึงสูง สูงเช่นเป็น Paradise ต้องรู้อะไรเป็น Gold Star ต้องรู้อะไรบ้าง รู้สินค้าอย่างน้อย20รายการ30รายการ40รายการอย่างน้อยต้องกล้าพบปะผู้คนนึกออกไหม อย่างน้อยต้องการเนี่ยมี 3-4 ข้อพอ list มาแล้วโอ้โหเรามีอยู่มาก ในระดับ ความสามารถของตัวเราเองเขาบอกความจำเป็นต้องใช้อยู่แค่นี้ แล้วเรามีอยู่แค่ไหน เราเองก็มีมากสเปคบอกต้องได้เต็ม10หมดแล้วเรามีเท่าไหร่มี9มี8มี7ใช้ได้ไหม แสดงว่าเรา อยู่ใน step ที่1ที่เราเรียกว่าเป็นจุดแข็ง อ่ะยกตัวอย่าง ฉันเนี่ยรู้เรื่องเกษตรดีมาก รู้เรื่องปุ๋ยดีมาก ก็แสดงว่าถ้าเราจะไปขยายงานในกลุ่มเกษตรกร แสดงว่าเรื่องปุ๋ยกลายเป็นจุดแข็งของเราใช่ไม่ใช่ ใช่ แต่ปรากฏว่าฉันรู้เรื่องอาหารเสริมทุกตัวอย่างดี ไม่ค่อยรู้เรื่องเกษตรเลยมีคนมาชวนให้ไปชัยภูมิ ไปขยายงานกับชาวไร่ เราจะสำรวจเลยเฮ้ยขยายงานชาวไร่ถ้าชาวไร่ความจำเป็นที่จะต้องรู้มีอยู่สูง แต่ความรู้ที่เรามีอยู่ต่ำแสดงว่า ไม่ใช่จุดแข็งของเราละใช่ไม่ใช่ นี่คือวิธีไปสำรวจหยิบงานขึ้นมาหนึ่งชิ้นแล้วถามว่าตนเองจะต้องทำสิ่งนั้นเรามีอยู่ระดับไหน งานที่จำเป็นต้องใช้ต้องการระดับไหน ถ้าเราบอกว่าเราจะไปขยายงาน ในอเมริกาอย่างน้อยต้องรู้เรื่องภาษาอังกฤษดีไหม ดีแล้วเราเองที่ผ่านมาก็บังเอิญพูดภาษาอังกฤษ ดีด้วยเราก็กลายเป็นจุดแข็ง อันที่สอง ถ้าเมื่อใดเราสำรวจดูแล้ว เฮ้ยเราต้องการความจำเป็นอยู่สูงแต่เรากลับมีอยู่น้อย ตรงข้าม เขาบอกให้เขาขยายงานเรื่องอาหารเสริมแต่ตัวเราเองก็ผอมแห้งแรงน้อยเดินไปเหมือนผีตายซาก เพราะอะไรกินเลยมันก็จะอ้วกกินเลยมันก็จะอ้วก ฉันไม่ชอบทำอย่างเงี้ยนึกออกไหม แสดงว่าเราเป็นคนที่มี ปัญหาใน step ที่สองคือเรามีจุดอ่อนในการ ทำธุรกิจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ อย่างผมเนี่ย อะไรคือจุดอ่อนครับสินค้าตัวไหน ฮะ ลดน้ำหนักทั้งหมดเป็นจุดอ่อนอะไรเป็นจุดแข็งครับ สินค้ากลุ่มไหน ฮะ สินค้ากลุ่มอาหารเสริมทุกๆตัวเป็นจุดแข็ง เข้าใจไหมครับเพราะอย่างน้อยๆสุขภาพดีมาตรฐานชายไทยหายาก เพราะไม่มีใครเขายอมอ้วนอย่างผมกันอย่างนี้เป็นต้น นะครับถ้าบางคนมีหน้าตาเป็นทรัพย์หน้าตาผิวพรรณดีผิวขาวนะครับพอแต่งขึ้นมานิดกินขึ้นมานิดมันก็ดูเดี๋ยวที่เรามีเสวนาเนี่ยก็จะเห็นในแต่ละคนเขาดีขึ้นเงี้ยก็กลายเป็นจุดแข็งของเขา เข้าใจไหมครับแต่เขาอาจจะมีจุดอ่อนไหม คนคนเดียวกันมีทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งอยู่ในตัวเองใช่ไม่ใช่ หากเมื่อใดก็แล้วแต่ท่านสามารถค้นพบว่าอะไรคือจุดแข็งหยิบตุนนั้นเป็นเรือธง อย่าเอาจุดอ่อนไปนำพาชีวิต บางคนดื้อเฮ้ยคนเราต้องทำได้หลายความสามารถเป็นไปไม่ได้ คนเรามันจะเก่งซะทุกอย่างใช่ไม่ใช่ คนที่ประสบความสำเร็จมักจะเป็นคนที่สามารถค้นหาจุดแข็งของตัวเองให้ได้แล้วใช้จุดแข็งนั้นเป็นหัวหอกพุ่งตรง มันจะสำเร็จเร็วกว่า อย่าฝืนเลย เคลียร์ไหม นี่งงไหมเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจใช่ไหมเข้าใจนะยังตามมานะ ดูต่อครับทีนี้มาดูใหม่ ถ้ามาใดระดับความจำเป็นและความสามารถ อันนั้นต้องการใช้นิดเดียว แล้วบังเอิญเรามีสิ่งนั้นอยู่มาก เรามีสิ่งนั้นอยู่มาก แสดงว่าตรงนั้น ก็เป็นจุดแข็งด้วยเช่นกัน จุดแข็งตรงไหนเหรอเราจะมีความได้เปรียบชาวบ้านทันที เราจะมีความได้เปรียบชาวบ้านทันที
พักกันสักครู่นะครับแล้วมาติดตามชมกันต่อครับ